อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันเข้ามาที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ในเวลาเช้าของทุกๆวันและ ฟังในพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่เราจะฟังขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่รับและที่แจ้ง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอให้พระองค์นั้นทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิด ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า สำหรับในเวลานี้ลูกทุกคนพร้อมแล้วที่จะฟังคำตรัสของพระองค์ พี่น้องคะ ให้เรามา ฟังในวันนี้วันที่หกมกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าเราสามารถทำสิ่งสารพัดได้มากยิ่งกว่าที่เจ้าทูลขอหรือนึกคิดจงเข้ามาเฝ้าเราด้วยความหวังและด้วยรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำ ไม่ได้จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราครอบครองความคิดของเจ้าเพื่อที่เจ้าจะสามารถมีความเข้าใจในเราได้ ลูกเอ๋ยอย่าท้อถอยหรือกังวลใจในเรื่องคำอธิษฐานของเจ้าที่เรายังไม่ ตอบในตอนนี้ เวลาจะเป็นเหมือนครูที่ช่วยสอนให้เจ้ารอคอยและวางใจในเราแม้ใน ความมืดมิด ยิ่งเหตุการณ์เลวร้ายเท่าใด เจ้าก็จะยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ของเราในสถานการณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น จงมองว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยให้เจ้าได้เห็นถึงการช่วยเหลือและความยิ่งใหญ่ของเราแทนที่จะกุ้มใจหรือกังวลเพราะความทุกข์เหล่านั้นจงเปิดตาใจ และความคิดของเจ้าให้กว้าง แล้วคอยดูสิ่งที่เราจะทำในชีวิตของเจ้าเถิด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ เอเฟซัสบทที่สาม ข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขอให้พระเกียรติมีแต่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเราขอให้พระเกียรติจงมีแต่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจอาเมน โรมบทที่แปดข้อหกการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายและการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบ สามสิบเอ็ดแม้นคนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียวแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย วิวรณ์บทที่ห้าข้อสิบสามแล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงที่ทรงสร้างทั้งหมด ทั้งในนครบนแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินโลกในมหาสมุทรและทุกสิ่งซึ่งอยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่าขอให้คำสดุดีพระเกียรติพระสิริและอานุภาพจงมีแต่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและแต่ พระเมโปดกตลอดไปเป็นนิจอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงรักและเมตตาห่วงใยพวกเราทุกคนพระองค์ทรงตรัสว่าเราสามารถทำสิ่งสารพัดได้มากยิ่งกว่าที่พวกเราทูลขอหรือนึก จงให้ ความหวัง ขออภัยค่ะจงฝากความหวังไว้กับพระองค์ที่พระองค์จะทรง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราจะทูลขอลูกๆทุกคน จะไม่ ได้รับการปฏิเสธจากพระองค์พระองค์จะตอบเราและจะช่วยเราเสมอพระองค์ทรงตรัสว่า จงวางใจในเราแม้ในความมืดมิด ยิ่งเหตุการณ์เลวร้ายเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์มากเท่านั้นพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาและช่วยเหลือ ลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ และลูกทุกคนจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ชีวิตของลูกทุกคนเกิดผลดีในฝ่ายวิญญาณขอฤทธิเดชของพระโลหิตชำระลูกทุกคนด้วยเถิดให้ลูกทุกคนมีใจยินดีเข้มแข็งและไม่เป็นทาสของความบาปอีกต่อไปและก้าวไปกับพระองค์ในความซื่อสัตย์ตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด ลูกขอการช่วยเหลือจากพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตา นำลูกสอนลูกให้เดินในทางของพระองค์ที่จะเกิดผลดีในฝ่ายจิตวิญญาณของพระองค์ขอให้ลูกมีชัยชนะเหนือบาปต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพี่น้องคะให้เราหันเข้ามาที่จะเข้ามาสารขอ ขออภัยนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะหันเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พวกเราจะทูลอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับฟังคำทูลของลูกทุกคนด้วยเถิดลูกขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาสถิตและปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆที่เกิดจากโรคระบาด และ ปัญหาต่างๆตลอดจนกระทั่งเกิดจากอุทกภัยที่กำลังเกิดที่ผ่านมานี้ขอให้จบสิ้นลงและที่จะไม่กลับมาเกิดอีกพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตและอวยพระพร ให้กับองค์พระมหากษัตริย์ ที่จะให้ทรงพระเจริญพร้อมทั้ง ทุกพระองค์ ที่จะ รักและเมตตาสงสารประเทศประเทศไทยช่วยเหลือคนไทยให้ลดให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศและประชาชนคนไทยให้อยู่ในสันติสุขขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ที่ได้รับเลือกตั้งมาขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพระพรให้เขาได้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาต่อประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้คนไทยรักใคร่สามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ขัดแย้งกันพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาทรงทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าเพราะมาก ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถช่วยประเทศอิสราเอลได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ทรงเมตตา ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาและทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงเมตตาขอให้พระองค์ทรงอวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกา จงเป็นประเทศแห่งสันติสุข ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีปัญหา และ ภัยพิบัติต่างๆจะเกิดขึ้นภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นขอให้หลุดพ้นไปขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแห่งสันติสุข และเป็นประเทศที่จะเมตตาช่วยเหลือ ทุกประเทศให้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบที่จะไม่เกิดสงครามโลกลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์ใกล้จะเสด็จมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงห่วงใยลูกทุกคนและทุกประเทศทั่วโลกพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายและขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ อยู่กับลูกทุกคนตลอดไปและลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมารับลูกไปลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ